หามาไวไว ก่อนเคยพบหน้า ชื่นคลาชิดใกล้ แต่ต้องจำไกล ทางใจควร ดังกำนั้นแกล้ง จำแรงรักด่วน อกเอ่ยใจหวนคิดยิ่งควรคุณตรม ร้อนรวนเหมือนคมมีดบาดกรีดใจน้องขาดว่าใจไกลชม วันทนฝืน ฝืนใจคมรอยชิดชมก่อนรมเรือนใจ สุดตาฟ้ากว้าง สุดทางควันเศร้า สุดไกลเกินเหงาเหงาอะไร ฝากใจน้องอยู่ชื่นชูชิดใกล้ เก็บใจพี่ไว้ไว้เมื่อวันกลับมา ร่างกายไม่เคยฝันใกล้ มอบใจไว้ให้ คู่ใจพี่ยา ฝากใจฝัน กันดีกว่า ยามนิทราพี่มาเสมอ ก่อนเคยพบหน้า ชื่นคลาชิดใกล้ แต่ต้องจำไกล ทางใจควร ดังกำนั้นแกล้งจำแรงรักด่วนอกเอ่ยใจหวนคิดยิ่งควรคุณตรม ร้อนรวนเหมือนคมมีดบาดกรีดใจน้องขาด ว่าใจไกลชม วันทนฝืนฝืนใจคมรอยชิดชมก่อนรมรื่นใจ สุดตาฟ้ากว้าง สุดทางควันเศร้า สุดไกลเกินเงาเหงาอะไร ฝากใจน้องอยู่ชื่นชูชิดใกล้เก็บใจพี่ไว้ไว้เมื่อวันกลับมา ร่างกายไม่เคยควันใคร มอบใจไว้ให้คู่ใจพี่ยา ฝากใจฝัน กันดีกว่า ยามนิทราพี่มาเสมอ ชีวิตมนุษย์นั้นสุดจะคิด แต่ละชีวิตไม่ผิดนาวาจะลอยถอยหลังหรือเหินเดินหน้าด้วยวาสนา สร้างมาแต่ หลัง เรือมนุษย์สุดลำบากมากล้น ต่างคนดิ้นรนให้รอดพ้นถึงฝั่ง บางเวลาพายุโหมโถมประดังแทบสิ้นกำลังหมดหวังเกือบอาสัน ถึงข้าวลมว่าวพัดเผาเพราใจ เรือโลดหลิวไป คล้ายอยู่ใน สวรรค์ ขึ้นเหนือลงใต้ ไปได้ดังฝัน พอลมหยุดพันสวรรค์คืออาเวจี ชาติ นึ่งพึงรู้ใครจะอยู่คำฟ้ามุ่งใจใฝ่หาศรัทธาและไมตรี ทุกคนต้องตายร่างกายเป็นผี แต่ชั่วดี ไม่มีวันดับสูญ ชาติหนึ่งพึงรู้ใครจะอยู่คำฟ้ามุ่งใจใฝ่หาศรัทธาและไมตรี ทุกคนต้องตายร่างกายเป็นผี สถิตแต่ชั่วดี ไม่มีวันดับสูญ ชีวิตมนุษย์นั้นสุดจะคิดแต่ละชีวิตไม่ผิดนาว่าจะลอยถอยหลังหรือหันเดินหน้าด้วยวาสนา สร้างมาแต่หลัง ใสเอ่ยใสงามสวงขาวามระทม รอยเชยลอยชม ยังอาบอารมณ์อะไร คำลมคำลวง ยังเหน็บ ในดวงฤทัย ขอปวงเทวาใส น้อมเหนี่ยวใจ ให้เขาคืนมา สองกรวอนวาย เทพแห่งใส เจ้าข้า เขาเคยรักข้า ใหญ่ไม่กลับมาดังเขารำพันณราตรีหนึ่ง ยังติดตรึงในฝัน สัญญาใจมันถือร่มใสนั้นเหมือนสวรรค์บนดิน หรือลืมง่าย ล้างรถเข้ากับกลายสิ้น ถ้ามีราคินปวดใจอาจินสิ้นแล้วราคา แม้นยังจำได้ จงกลับใจมาหา ขอมนเทวาเรียกเขาขึ้นมาฟังอุราณลานใส หรือลืมง่าย ล้างรถเข้ากับกลายสิ้น ถ้ามีราคินปวดใจอาจินสิ้นแล้วราคา แม้นยัง ได้ จงกลับใจมาหา ขอมนเทวา เรียกเขาคืนมา ฟังอุราณลานใส ขอบคุณค่ะ
โอ้เพราะจังเลย
โอ้โห
<laughs> เสียง
ไม่เคยได้ยินเลยอะค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากเหมือนเป็นทหารเลยอะค่ะตึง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 ไงไม่รู้
เหรอครับ ก็หนูเพิ่งเกิดนี่
เพลงอะไรนะครับ
นะ
สั่ง
ค่ะ
ใส่
ไซค่ะ
สั่งใส่
จังหวะแทง
ค่ะ
จังหวะ
โก้ค่ะ
แทง
อ่า
แทงโก้ใช่ไหม
โก้ฮะ
สมัยก่อนทา
คะ
ฮะ
ท่านท่าน
ชัดชัดเออนึกออกหนูจำได้
ท่า อ่า
ค่ะ
แทงโก้กับสู้วัวกระทิงคล้ายๆกันเลยนะ
คล้ายๆกันทาดัน
คล้ายๆกันฮะ
นั่นบา
ตัน
ลีลา
โซค่ะ
ตัน
ค่ะ
นั่นเขาเรียกจังหวะบาโซ
บา
อ๋อบาโซ
อืม
โซ
นะ
บาโซเหรอ
นะฮะ
บาโซบาโซพอได้แต่บาซูก้าไม่เอานะไปทางอื่น
เมื่อกี้นี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ
โทรศัพท์กันเข้ามาก็น้องยังรับนี่เสียงเจ้าแจ้วอย่างนี้ ดังเข้ามาในห้องส่งเนี่ยเสียง
ค่ะ
เพราะโทรศัพท์คุยกันเมื่อกี้นี้คุณสมพรลงไปข้างล่างหรือเปล่าครับ
ลงค่ะ
เป็นไงฮะดีใจไหมฮะ
ก็ดีใจค่ะ
แล้วเขาชมอะไรมาบ้างครับ
<laughs> ไม่ได้ชมค่ะเขา
ไม่กล้าพูดเหรอฮะ อ๋อ <laughs> ก็หลายท่านก็ประสบความสำเร็จในชีวิตก็อย่างนี้แหละครับดูแลสุขภาพร่างกายกันนะครับออกกำลังกายทานอาหารนะฮะวันนี้คนเราวันนี้นะไม่ต้องอะไรมากเลยเพราะปัจจุบันเนี่ยอะไรก็วางใจไม่ได้
ค่ะ
อาหารก็วางใจไม่ได้ท่าน ไอ้ที่เราเคยทานได้วันนี้มันกลายเป็นของแปลกปลอมเต็มไปหมดแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับแม้กระทั่งเนื้อสัตว์ก็กินลำบาก
อืม
ที่มั่นใจที่สุดวันนี้คือของดั้งเดิมคือสมุนไพรกับการออกกำลังกายเท่านั้น
ค่ะ
เราเน้นตรงนี้กันเลยดีกว่าใช่ไหมครับแล้วก็ดื่มน้ำที่สะอาดสะอาด
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็วันนี้คุณหมอบอกว่าอาหารที่ค้างคืนอยู่ในตู้เย็นเนี่ยไม่ควรกินก็อย่ากินเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อน
ไม่ได้เลยท้องเสีย
นะครับ
ค่ะ
นะครับก็อย่าลืมและการดูแลสุขภาพกันนะออกกำลังกายดื่มน้ำและของที่ดีๆสำหรับท่านและสมุนไพรนี่ดื่มเถอะนะครับกินเถอะนะครับมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะมันเหมือนเป็นร่างกายของมนุษย์ที่เกิดมาพร้อมกันบนโลกนี้เลยทีเดียวเรื่องของสมุนไพรนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก้านตองของเราต้องขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับแล้วแต่นะครับท่านดื่มแล้วท่านรู้สึกอย่างไรก็ท่านเก็บไว้ก็ได้หรือจะบอกใครก็ได้มันเป็นอานิสงส์เหมือนกัน บอกว่าเราทานนี่แล้วเป็นอย่างไรอย่างไรนี่ก็นะครับเป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับก็โทรศัพท์ครับ
ค่ะโปรโมชั่นของเราอย่าลืม
มีอะไรบ้าง
ค่ะวันนี้พิเศษเลย2ขวดรับไปเลยผ้าห่มไม่ใช่
นาโน
ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนูนาโนใช่ค่ะ
ผ้าขนหนูนาโนผ้าห่มอีกแล้ว <laughs> ค่ะ
เพราะว่า3 อาทิตย์รวดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เลยจะเป็นผ้าขนหนูห่มก็ได้
ค่ะ
แล้วเราจะไม่มีผ้าขนผมบ้างเลยครับ มันมีแต่หนูอย่างเดียว
ใช่เพราะว่าหนูตัวเล็กอะค่ะก็เลยต้องเป็นผ้าขนหนู
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะนี่เลย ลายพระอาทิตย์
อื
นี
ม่
เป็นไงคะ
อันนี้เหมือนฮาวายเลยนะลายดอกอะไรนะคะ
ค่ะ อันนั้นสวยงามอันนั้นออกหวานหวาน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนดอกพุทธหงส์ป่ะคะคุณ
ครับผม
เนาะ สวยค่ะ
ค่ะ
เหมือนดอก ชบาใช่ไหมฮะ
ชบาเหรอ
ผู้ระหงครับ
ชบา
2 ขวด
ชบา
ค่ะ 2 ขวดเท่านั้นเราจะได้ 1 ผืนนะคะหรือแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะแล้วจะได้
เท่านั้น รับไปเลย 1 ผืนนะคะคุณผู้ชม
คนถือไหมคะ
คนถือต้องติดต่อหลังไมค์
วิงวอนเถอะ
อุ้ยดูสิคะ
แต่เซนดี้วิงวอนเถอะช่วยแถมไปทีเถอะ
คะ ทำไมคะ หรอ
ชั่งตามน้ำหนัก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็3 ขวด
3ขวดค่ะ
เราก็จะมอบหม้อให้1 ใบนะคะ
ใช่แล้วค่ะหม้อพร้อมฝา 1 ใบ
ค่ะ ค่ะพร้อมฝานะคะและ6
ค่ะ
ขวด
6ขวด 2 ใบ
เราก็จะมอบ 2 ใบนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้เป็นใบใหญ่
และ ค่ะ
โหลหนึ่ง
แล้วก็1 โหลนะคะ
อืม
1 โหลนี้เราก็จะมอบสมุนไพรก้านตองให้พิเศษ1 ขวดฟรีนะคะแล้วพิเศษไปกว่านั้น
ค่ะ
คือ
สิ้นเดือนนี้เราจะว่าใครสั่งในรายการดนตรีสีรุ้งนะคะเราจะจับฉลากให้มี3 รางวัล
นี่
โอ้ยตื่นเต้นจัง
เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าป่ะคะคุณ
ยังไงนะคุณธนพรอะ ยังไงฮะคือ
ค่ะ
ก็
จับยังไงฮะ
คนที่สั่ง
ครับ
ในรายการดนตรีสีรุ้งนะคะ
ครับ
แล้วเราก็พอถึงสิ้นเดือนเนี่ย
ค่ะ
เราจะจับฉลากค่ะเอารายชื่อมาจับฉลากให้
อ๋อเอาเรชั่นมาจับนะฮะ
ค่ะ นะคะ
ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งโชคอีกชั้นหนึ่งครับ
อีกชั้นหนึ่งใช่ค่ะ นะคะ
อืม
ให้สั่งเข้ามาในรายการตอนนี้นะจากวันนี้ถึงสิ้นเดือนก็แค่3 อาทิตย์
เฉพาะโทรเข้ามาในรายการเท่านั้น
รายการดนตรีสีรุ้ง
ค่ะ
อืม
อาทิตย์นี้และอาทิตย์หน้า
ครับ
เราก็จับ
อาทิตย์นี้จับไหม
อันนี้ไม่จับค่ะจับอาทิตย์หน้าค่ะ
จับอาทิตย์หน้า
ไปเสาร์หน้าใช่
ไปเสาร์
ไปเสาร์
ไหมครับ
หน้าค่ะ
หน้าค่ะ
นะคะ
อืม